สวัสดีครับเจนะครับ BitcoinMiner วันนี้เราอยู่กับเจ้าเครื่อง ซี เค ห้า นะครับผม ตัวนี้ก็เครื่องใหม่เลยครับจากจีนนะครับผมก็นำเข้ามานะครับก็จะมีเครื่องนะครับแล้วก็สายไฟแถมให้แต่ว่าจะเป็นปลั๊กจีนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็อาจจะเปลี่ยนปลั๊กให้นะครับผมอ่าทีนี้ตัวเครื่องมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี power ติดมากับเครื่องนะครับ แล้วก็มีพัดลมนะครับด้านหน้าสองตัวนะครับ แล้วก็ power power สองตัวด้านหลังอีกสองตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน นี่นะครับพัดลมสองตัวนะครับผม แล้วก็ เนี่ยตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้เรา test run อยู่นะครับผม เวลาเครื่อง run ก็จะขึ้นไฟเขียวกระพริบนะครับก็ติ๊บติ๊บติ๊บอยู่อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้นะแรงขุดอยู่ที่ สิบสอง ที เอช นะครับผม ก็จะการ์ดละประมาณ สาม ที เอช กว่าๆนะครับ แล้วก็กินไฟจะอยู่ที่ตัวนี้น่าจะประมาณ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูแรงขุดกันนะครับ วันนี้ไม่ได้แชร์หน้าจอไว้นะ ก็อาจจะต้องเป็น ส่องหน้าจอเอานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย ก็เนี่ยครับ ก็แรงขุดตอนนี้ขึ้นมาแล้ว สิบสองจุดสี่ ที เอช แล้วนะครับ ค่าเฉลี่ย ตัวนี้ก็จะมีเอ่อ reject rate เป็นปกตินะ เพราะว่าแรงขุดมันเป็นเหรียญเดียวแล้วค่อนข้างแรง ก็จะมี reject บ้างนะครับ แล้วก็ hardware error ศูนย์จุดสี่ นี่ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ up time นะครับ run มา หก นาทีแล้วนะครับ hash rate นะครับโหมดนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ แปดสิบสาม องศาหรือ แปดสิบเจ็ด องศานะครับ ก็คือ max แปดสิบสาม นะครับ แล้วก็รอบพัดลมประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย รอบนะครับ ก็โอเคนะครับ แรงขุดตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดห้า ที เอช นะครับ นี่ขึ้นไป สิบสาม แล้ว นี่นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ การ์ดนะครับการ์ดละประมาณ สามจุดสอง ที เอช นะครับ สี่ การ์ดนะครับ การ์ดก็จะบอกอุณหภูมิการ์ดนะครับ ที่ชิปแล้วก็ที่ ซี พี เอ่อ พี ซี บี board นะครับ แล้วก็ ค่า accept ค่า error ค่า reject นี่เป็นปกติขึ้นนิดๆหน่อยๆ เป็นปกติของ ซี เค ห้า นะครับ ตอนนี้ก็จะมีซอฟต์แวร์เวอร์ชัน สองจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ Goldshell ซี เค ห้า นะครับ แล้วก็ฮาร์ดแวร์เวอร์ชันนะครับ ตัวนี้ config ยังไง เดี๋ยวเราไปดู setup กัน ตัวนี้เนี่ยเวลาเรา config เนี่ยต้องปลดล็อกก่อนนะครับ ก็คือมาที่ unlock นี้ก่อนนะครับ unlock ตรงนี้มันจะให้ใส่ password นะครับ password ก็จะเป็น default คือ หนึ่งถึงเก้า นะครับ นี่ครับ มันจะบอกอยู่ ก็พิมพ์ไปเลยแล้วก็กด unlock นะครับ ถึงจะพอ unlock แล้วนะ ถึงจะ สามารถเซตค่าได้นะครับ ตัวนี้เซตค่ายังไง ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดนะครับในการปรับนะครับ แล้วก็ ตัวนี้อันที่สองก็คือ pool นะครับ ก็สามารถ add pool เพิ่มเข้าไปได้นะครับ ตัวนี้ต้องติ๊ก remove ออกหรือแล้ว add เข้าไปใหม่นะครับ หรือจะ add เพิ่มก็ได้นะครับ ก็อันนี้เอา Stratum เขาจะมีให้อยู่แล้วนะครับ เราก็ใส่แค่ ยู อาร์ แอล นะ แล้วก็ username password นะครับ ของ pool นั้น แล้วกด apply พอกด apply เสร็จมันก็จะกลับมาหน้านี้นะครับ ว่าเป็น add เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นค่าประมาณนี้ นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เราสามารถ reboot remove ออกได้นะครับ แล้วก็ อันนี้มีเรื่องอัลกอริทึมได้อัลกอริทึมเดียวนะครับ เป็น CKB นะครับ ตัว เอเอลิซองนะครับผม ชื่ออัลกอริทึมอ่านยากนิดนึงนะครับ โอเค อันนี้เซตเสร็จแล้วเราก็มาดู System นะครับ System ก็ จะเป็นเปลี่ยน password นะครับ ได้แล้วก็ สามารถตั้งเป็นแจก ไอ พี หรือว่าเป็น ดี เอช ซี พี นะครับ ก็คือรับ ไอ พี จากเราเตอร์ได้นะครับ แล้วก็ ช่องนี้ก็ที่บอกไปก็คือเปลี่ยน password ใส่ password เดิมก่อนนะครับหนึ่งถึงเก้านะครับ แล้วก็ ค่อยใส่ password ใหม่นะครับ แล้วก็กด change ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราตั้งค่าอะไรไปอ่ะคิดว่าผิดเนี่ย สามารถกด reset ได้นี่ reset default นะครับ ก็เป็น reset ค่าเป็นค่าโรงงานนะครับ แล้วก็ตรงนี้อันต่อมาก็เป็น up firmware นะครับ ก็คือสามารถ browse firmware นะครับ แล้วก็อัปเดตเข้าไปได้ ก็เป็น firmware ใหม่ อันต่อมาก็เป็น reboot เครื่องนะครับ ก็คือใช้คำว่า restart นะครับ ก็สามารถ restart เครื่องผ่านเว็บได้นะครับ โอเค เมนูหลักๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝาก ซี เค ห้า นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไงก็ฝากติดตามนะครับ Jay BitcoinMiner นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ ราคาก็ประมาณ สามแสนต้นๆนะครับ ราคามีอัปเดตบ้างนะครับ ก็ inbox มาสอบถามกันได้นะครับ เครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ออฟฟิศใหม่เราครับ แล้วก็กำลังตกแต่งอยู่ <laughs> ครับ บ๊ายบายครับทุกคน